ฉันรักเธอข้างเดียว
มื้อนี้กับข้าวหยังเนาะครับนี่
ไอ้ต้มมาม่าครับ
มามามา
มาม่าดึกมาม่ารอบดึก
เป็นตะลุตนเนาะ
ต้มมาม่าบ่ได้ หิวข้าวแห้ง
มาม่าหมูยอใส่ไข่
นี่ไฟบ่นี่
ผ้าคอยเฮ็ดอุสุกินตะกี้ อุสุอุสุเพิ่นว่า
เชื่อ
บ่ได้เฮ็ดให้บิน ให้บินกินกับเอ็มบ่น่ะ อุสุบ่ เนี่ยได้อุสุนั่นมากว่ะ ไอ้โจรพาเฮ็ดกินบ่
ใครจะ
เฮ็ดอุสุ
เฮ็ดหยังกินเนาะครับนี่มื้อนี้
ต้มมาม่าอุสุครับ
ปลาขอ ปลาขอนี่ไปใส่เบิดครับนี่
ปลาขอเดือยลงน้ำเบิดล่ะ
เออ ปลาขอใส่วะ
ลงน้ำเบิด อยู่หั่นอยู่
เอากินบ่ล่ะปลาขอไป
ยังยัง
มีทางชีวิตไม่เหมือน
เอาให้หมาเบิดล่ะ
มาคนละคนเลย
ฉันห้ามไม่ได้
ตอนนี้มีเมนูอะไรรอบดึกใช่ไหมครับนี่
เมนูรอบดึกครับ
ฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ
บ่มีไข่บ่
ไข่ใส่
แม้
เอาใส่ เอาใส่ ไข่ตีมันแตกเลย
เดี๋ยวไข่หำมันเด้
เกิดมา
มันแตกเลย มันแตกเลย
เจอคนที่ตามหา
ให้มันแตกเลย ให้มันแตกเลย
โอ้ย สิกินผู้เดียวบ่ครับ ไข่หน่วยเดียวน่ะ
ว่า
ให้มันแตกเลย ตีมันแตกเลย
พรุ่งนี้จะทำ เก็บไว้ทำไข่กระทะอยู่ครับ เหลือ
ตีมันแตกเลย น้ำมันนัว
จะอยู่ตรง
ตีมันแตกเลย
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เหลือ
รอเดือดก่อนนะครับ
ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ
กินข้าวอยู่บ้านไม่อร่อย มากินข้าวอยู่ป่า
ไม่ว่าเธอกับฉัน
กินข้าวอยู่บ้านบ่แซ่บ ก็เลยมากินข้าวอยู่ป่าครับ
แสนไกล ก็ยังจะรอ
ยังไง
มีความหวังยังคง
เป็นตะลุตน
ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย
ไปบ่แสงจันทร์ ไปบ่แสงจันทร์
ไป
ฟังนางผู้สาวไปบ่
โอ้ ผู้เจ้าได้เรื่องแล้วตัว บ่กินดอกปลาครับมาหอด กินคนก่อนนะ ได้ละ
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้
มันจะบอกออกสื่อนะครับ อย่าบอกออกสื่อเด้อ
วงแขน
อย่าบอกออกสื่อนะครับเด้อ
โอ้ย ออกสื่อบ่ได้ บ่ได้ ถ่ายวิดีโออยู่
ให้หมากิน
เดี๋ยวซอยผักโรยก่อนนะครับ ซอยโรยหนาก่อน
เต้หมากินหมดบ่ตัวนี้
เสมอไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนาน
ผักหอมซื้อมาหลายใส่ประโยชน์มันได้แม่เว้ย
ใช่บ่ได้เอาเก็บไว้นะ เก็บไว้นะ
มั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ จึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความ
ขนาดต้มมาม่ายังปานนี้เนาะ
จะไม่เลือนจากเธอ
ผักชีโรยหน้าครับ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่านานแค่ไหน นานเท่าไร ไม่